สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูรถไฟฟ้านะ เป็นรถไฟฟ้าเขาจะเอาทำอะไรอะลงน้ำเหรอ เฮ้ยทำได้ไงครับ มันไม่ดับเหรอ ไม่รู้ของประเทศอะไรนะครับ โอ้สุดยอดมากครับลงไปแล้วครับ โอ้ลงไปได้ไงครับ นี่ แล่นอยู่ในน้ำสบายเลยครับทุกคน ไม่ดับด้วยนะ เหมือนเขาจะทดสอบเหมือนแบบ ทดสอบรถนะครับว่าขี่ในน้ำได้ ใช้ในหน้าหน้านี้ก็ประเทศไทยของเราก็ประสบกับน้ำท่วมเนาะเออ น่าจะเหมาะเลยนะ แต่เขาไม่ได้คิดเหมือนแบบเจอน้ำแรงๆนะอันนี้น้ำมันนิ่งเนาะทุกคนเนาะน้ำนิ่งก็ขับได้ แต่ถ้ามาเจอน้ำแรงๆเหมือนบ้านเราตอนนี้นะครับ น่าจะไม่เหลือถ้าเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> เออ แต่มันก็สุดยอดจริงนะครับ คนออกแบบมาคิดได้ไงครับ โอ้โห วิ่งบนบกก็ได้ วิ่งในน้ำก็ได้ สถานน้ำสถานบกใช่ไหมครับเนี่ย อือหือ ดูครับ นี่ ดูว่าจะขึ้นยังไง ขึ้นยังไง ขึ้นได้ไหมเออ ไม่ดับครับ สุดยอดจริง ๆ รถไฟฟ้านะทุกคน น่าจะเป็นต่างประเทศนะครับ ที่ดูเนาะ ดูจากป้ายทะเบียนเนาะ โอ้ดูครับ ไม่ดับครับ ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมนะขึ้นไปบนฝั่งเรียบร้อยครับทุกคน โอ้ สุดยอดจริง ๆ ครับ นับถือเลย